โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนอำเภอสองแควจังหวัดน่าน การประเมินเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้านยั่งยืนจำนวน 7 ข้อ ให้ทุกหมู่บ้านต้องดำเนินการในลักษณะ Quick Win บ้านผาสิงห์หมู่ที่ 5 ตำบลยอด มีครัวเรือนทั้งหมด 121 ครัวเรือน รวมประชากรทั้งสิ้น 460 คน 1. ด้านที่อยู่อาศัย หมู่บ้านผาสิงห์เป็นหมู่บ้านที่มีที่อยู่อาศัยที่มีความมั่นคงแข็งแรง มีส้วมถูกสุขลักษณะทั่วทุกหลังคาเรือน 2. ด้านความมั่นคงทางอาหาร อำเภอสองแควร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน รวมทั้งปลูกผักสวนครัวหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งแปลงผัก เพื่อเป็นแปลงสาธิตและสามารถขยายผลสู่ทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้าน 3. ด้านความสะอาดบ้านเรือน ทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้าน มีถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีการคัดแยกขยะต้นทาง จัดให้มีธนาคารขยะ เพื่อให้มีการจัดการขยะภายในหมู่บ้าน 4. ด้านความสามัคคีรวมตัวกันเป็นคุ้มบ้าน หย่อมบ้าน ป๊อกบ้าน เพื่อดูแลช่วยเหลือพึ่งพากันในหมู่บ้านผาสิงห์ แบ่งคุ้มบ้านออกเป็น 9 คุ้มบ้าน 5. ด้านความร่วมมือ มีจิตอาสา มีการพบปะกันเป็นประจำ ทั้งในระดับคุ้มบ้าน ในหมู่บ้าน มีการจัดประชุมประชาคมหมู่บ้านทุกเดือน เพื่อร่วมพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำ เพื่อผลประโยชน์ของหมู่บ้าน รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ แจ้งข้อมูลข่าวสาร พร้อมทั้งยังร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ 6. ด้านการปฏิบัติศาสนกิจ ประเพณีและวัฒนธรรม ราษฎรบ้านผาสิงห์ร่วมใจกันเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญทางศาสนา มีกิจกรรมเลี้ยงเจ้าหลวงประจำปี สืบชะตาหมู่บ้าน ตามประเพณีของหมู่บ้านเป็นประจำ 7. ด้านความมั่นคงปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สิน หมู่บ้านผาสิงห์เป็นหมู่บ้านที่รับการประเมินเป็นหมู่บ้านสีขาว ไม่มีปัญหายาเสพติด มีถนนภายในหมู่บ้านจำนวน1เส้นทาง 9 ซอย มีไฟส่องสว่างในจุดเสี่ยงและบริเวณถนนภายในหมู่บ้าน